กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ วันนี้สาวทองสิให้มาเบิ่ง เข้าอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้เนาะตอนนั้นที่สาวทองถ่ายให้เบิ่งมันกำลังซี่เนาะ ตอนนี้กำลังก้มเกี้ยงเพิ่นห้องเนาะบ้านเฮา ผู้ บรรยากาศยามแรงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่แบบ อยู่ใกล้ๆเฮือนนี่แหละเนาะ ใกล้เฮือนป้าจอยนี่ นี่ แต่สะท้องใส่เบิ่งใกล้ๆเลย ห่วงเข่า กำลังแบบ งามเลยอะเนาะก้มเกี้ยงเพิ่นห้อง เพิ่นห้องว่าก้มเกี้ยงดีแต่ว่าเฮาบ่มีไก่เนาะป้าจอยเนาะ ถ้าเฮามีไก่เพิ่นก็ว่าไก่เฮากินได้นี่ ผู้ มันมันอยู่ใกล้เฮือนเฮา ถ้าว่ามีไก่มีหยังก็โอ้ยได้ ขังได้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง งามงาม งามคักกะดีเขานี่ โอ้ กำลังพ่อเหมาได้นี่นะ เฮ็ดข้าวเหมาได้นี่นะ โอ้ งามดี นี่ แสงแดดได้นี่ประมาณอย่างได้นี่ เดี๋ยวจะทองสิพาเลาะเบิง นี่ สวยงามจ้าผู้ ผู้หน้าบ่อเตียงสุกเลยหน้าบ่อเตียงเนาะ ใกล้ๆผู้แดงๆผู้ อาจะทองซุ่มมาให้เบิงเนาะ ซุ่มมาเบิงใกล้ๆพ่อแม่พี่น้อง มันก็บ่ใกล้ปานใดเนาะผู้แหละหลังกะสีขาวๆผู้ หลังกะสีขาวๆเข่าแดงๆผู้หน้าบ่อเตียงเนาะ สุกบ่แหละพ่อแม่พี่น้อง แต่มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เกี่ยวเนาะเพิ่นว่า ฝนมันตกก็เลยบ่ได้เกี่ยวพ่อแม่พี่น้องเลย ก็เลยอัน มืดฝนได้มื้อนี้ผู้ หน้านั่นก็สุกเลยได้ บรรยากาศธรรมชาติ ยามแรงๆ จะต้องให้เบิ่งใกล้ๆได้นี่เนาะ ผู้ห่วงเขา ใกล้ๆเฮือนเฮาเลยตัวนี้ งามหลาย หน้าบ่อเตียงแหละพ่อแม่พี่น้องปุ๊ สังกะสีสีขาวๆมีกกเผา สุกบ่เลยเนาะหน้าเพิ่นก็ได้ปุ๊ แดงบ่เลย แต่ว่ายัง โจะน้ำผลบริเกียวพ่อแม่พี่น้อง จะท้องสิ กินนี่ซุ่มกล้องเนาะ นี่ฟังนี่ก็ได้ ฟังนี่ก็ออกเบิดเลยได้ ตอนสาวทองถ่ายตอนนั้นฟังนี่ยังไม่ได้ออกมาพ่อแม่พี่น้อง ฟังนี่ยังไม่ได้ออกเนาะแต่ว่าออกแต่ฟังนี่ แต่มาถ่ายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนี่ พวงเข้ามือสาวทองไปปะไปจับอย่างได้ปะนี่คือแดงจังคืน พอดีใส่ใส่น้ำนมได้เพิ่นห้องเนาะเด้ ยังบ่ได้แข็ง งามงามพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ก็เขานะ เป็นข้าวดำเนาะอันนี้ ข้าวดำมันโบเมนข้าวหวานได้พ่อแม่พี่น้อง ข้าวดำเนาะนี่ ฟังนี่ ตอนนั้นฟังนี่นะออกออกหมากเนาะตอนสาวทองมาถ่ายตอนนั้น ฟังนี่ยังไม่ได้ออกแต่ว่าออกแล้วบัดนี้ เสมอกันแหละ โอ้ กล้องสาวทองกับสีมืดหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง โทรศัพท์มันบอนั้น โอ้ งามค่ะกะลีตัวนี้ นี่ไก่เฮือนประจอยเลยนี่ เฮือนประจอยอยู่นี่ อันนี้ก็ต้นมะฮุง ที่ตะบอยากเนาะมะฮุงบัดนี้มะฮุงหลายโพด นี่งามมึงนี่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาจะทองสิพาเลาะก่อน เลาะทงไห้ทงหน้าไปก่อน บรรยากาศธรรมชาติตอนแรงนี่นะ งามงามเขา พอมันออกหมากนะคะก็เลยพ่อแม่พี่น้องตอนมันบ่ออกหมากคือว่า ปีนี้คือเขาเขาคืองามปีนี้ งามลาย แบบเพียงกันคักจ้ะ พวกเนาะ ทางนั้นกระซุกบ่เลยได้แดงบ่ได้พวก มันสะท้อนแสงก็ได้บ่ค่อยเห็นเนาะ สะท้อนซุ่มมาให้เบิ่ง โอ้ สุกแล้ว ทางลองมันโอ้สุกไปแล้วเนาะ โอ้ งามงาม โอ้ นาหิมบ้านเนาะเขาก็เลยงามเพื่อนเนาะ จะทองที่ถ่ายเบิ่งเป็นระยะ เพราะว่าตอนนั้นถ่าย ตอนมันซี่เนาะว่า แต่ตอนนี้มันก้มแล้ว พอดีพ่อเฮ็ดข้าวเหมาพ่อแม่พี่น้อง งามลายเขา เพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเนาะบ่เคยเห็น อยู่ในเมืองเพิ่นคือสิบ่มี ถ้าอยู่แถวบ้านนอกก็คือสิมีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง งามลาย โอ้ งามงาม ชมเบิ่งใกล้ๆนี่ <laughs> หลานสาวค่ะ โอ้หลานสาวค่ะก็เตือน ฝนตกฝนบ่เกี่ยวเขาหรอก โอ้ งามมาดีพ่อแม่พี่น้อง อ่ะสาวทองก็จะให้เบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะ เดี๋ยวสิ ตอนนี้ก็สิเข้าไปก่อน เข้าไปหาหลานก่อนหาหลานน้อยข่อยก่อนโอ้ยโอ้ย อาสิตกข้างหน้าเลยนี่ กิ่งลงหนีคักกันนี่ งามเสาะ โอ้งามหลีเฮ้ยให้นี่ เข้าปีนี้งามได้ข่อยวะ ผู้ งามลาย เข้าไปในก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องสนาหน่อยข่อยนะ วัสนาเอ้ย
หมดไปซัก
<laughs> มุน มาค่ะจักมา อื้อโอ้ พระเจ้าเลยพระเจ้าอยากน้อยข่อยโอ้ <laughs> เวียงข้าวถั่วเจียวตายเห็ดบาปลูกข่อย
ยายก็ยายก็ไปอาบน้ำเลย
อ้า ยอีหล่าเอ้ยแม่จอยเห็ดยังไงนี่
เก็บดอกอัญชันหลายทางไปหน้านะ
โอ้ละ
หม้อข่อยใส่ให้ครั้งแรกนะตอนรอดแรกนะมันเป็นคลองอยู่ได้
ว้า แม่จอยไปหน้าบ่ลูก
ด้วยอย่าไปหาหน่อไม้ ไปหาหน่อไม้เอาแจ๊กค่ะ
อ้า ย
เห็นถูกยังอุ้ยเจ็บเจ้า
อีหล่าน้อย โอ้ยวาสนา วาสนา มึงเนี่ยหัวใจไปคิดว่ามันเนี่ยมันยิ้มมึงเนี่ย มันลี่แล้วก็มันยิ้มมึงเนี่ย
นี่ยิ้มบ่ลูกอ่ะ บ่
ตายแล้ว
ว้า
อย่าเห็ดจีนะ ขานะ มันจี แน่นแอวฮักเด้น่ะนะ
จริงจริงจริง
เอ้ ยอมยุ่มเพิ่น เอาอีละ อีละ เจ้าตื่นแต่นอนบ่หรือว่าเจ้าสิหยังนี่เฮ็ดคือง่วงเฮ็ดคือหยังแท้เขาจะอาบน้ำนี่
จ้อยอุ้มเอาละคำนะ
ว้า
นอนแล้ว เป็น
อีล่า ว้ายยักน้อยยักน้อยอันนี้โอ้โห โอ้ยหุ่นนี่ หุ่นนี่ ยักษ์ไอ้นี่ยักษ์ไอ้นี่ยักษ์ไอ้นี่อุ้ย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  เออติเออเออเหรอเออเออเหรอเออเออเหรอ
ข่อยใส่รอบแรกนะมันก็เป็นมันก็เป็นคลองแบบว่าข่อยข่อยวาดนะนะ เห็นมันแบบว่า
ดมมือดมมือดมมือนี่ดมมือดมมืออืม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 แพงเด้อันนี้
แม่หาทองนะลูกแม่หาทองนะ
วาสนาเอ้ยคืองามแท้คิ้วเจ้านั่นนะ คือยักษ์น้อยแท้เด้อันนี้
เอากล้องเลยวะ
เอา อุ้ยนั่งงักนั่งงักกันนี่ว้ายอุ้ย อุ้ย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 หลานผู้ใดเด้นี่
อุ้ยอยากอันนี้
เออเออจะเออ วาสนาเอ้ยแม่เจ้าคือทาคิ้วให้งามแท้ อันคืองามแท้ลูกเอ้ยเจ้าคืออยากนอนแท้ลูกเอ้ยอันนี้
มึงมึงชี้หน้าคือสีบ่มัก
เจ้าคืออยากนอนแท้ลูกเอ้ย
มึงคือสีบ่มัก
อีหลาบ่มักบ่ลูกอีหลาบ่มักบ่นี่เฮ้ยอีหลาอีหลาว่าอีหลาดำอยู่แล้วที่มาทาคิ้วดำให้บ่ลูกบ่ อ้า
อ่ะพ่อนี่ไว้ดีจ้ะแม่ว่าสิอาบน้ำล้างเอาเลย
ย ไอ้ต้มถ้วยอยู่นี่ บ่ลูก
เห็นไหม
เบิ่ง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  ซา
สองมื้อเลยลูกข่อยนอนนะ
จังแม่น ซาจังแม่นหุ่นเด้อห
นอนุ่เมนมัดมือเท่าค่ำนะ
นเด้อหุ่นเด้อหุ่นเด้อหุ่นเด้อ หุ่นเด้อหุ่นเด้อ
ตื่นนะลูก
หุ่นเด้อหุ่นเด้อนี่ หุ่นเด้อนี่มาอ่านว่านะนั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่ นี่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 โอ้ยช่างนี่นั่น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 
อาบน้ำเลยลูก ไปเลยอาบน้ำเลยลูก
ช่างเด้พวกนี้โอ้ย หุ่นเด้ สัตว์โอ้ยวาสนาเอ้ยเจ้าแมนสับปะกอกอยู่บัดนี้ โอ้ลูก แม่จ้อยท้าอีช้างให้เด้ดิโอ้ย
ใช้ชุดงามพอบุญนะไม่เคยทำนะ
โอ้ ย
คันชายเหรอวะ
โอ้ยอูมันเป็นตะนาง
บุญนะว้าวว้าว่
นี ต้องเสืออาทองนี่เนี่ยมันอ่อนเนาะนาง อ่า
อ่า ว้าย
เสือเด็กน้อยนะ นะลูก ไม่ต้องใส่ชุดงามเด็กน้อยเนี่ยชุดแบบนี้มันสบายตัวมันนิ่มนี่ มันนิ่มมาเดี๋ยวไอ้ไอ้ยักน้อยไผวะ
ใช่หรอ ว้าย
ไอ้ยักน้อยไผวะ นั่นน่ะเปิดวิดคิงนะพวกนี้จนเละ จำเข้าไปน้ำดอนสั้นเลยอะดิ โกนอีกผมนี่โกนอีกนี่สี่กระดอกกระเดมาเลยนี่
เดี๋ยวชิโกนให้ไหมอีกแล้ว
บอลูก ตัดอีกอะไรโกนออกมันจังคืออ้วนเนาะ ผมยาวแล้วมันคือน้อย
หน่อยแล้วติ
เออไอทิศคือกันนะไอทิศกาถ้าตัดผมสั้นผัดพ่อเบิ่งแน่
อืมแม่ว่าสิตัดเล็บให้ลืมเลยมัน
ท่านผมยาวผัดอันนั้นไอทิศกากินข้าวแล้วบ่ลูก
บ่ดอก ยัง
หืม
ยังจ้ะยังจ้ะ ยัง
เบิ่งแน่แม่
อืม
เบิ่งแน่เผื่อที่กะสินอนได้พะเพิ่นนั่น นะ
มาเอ้ย
นะ
ไปเลย ให้ลูกสินอนบ่
เออน่ะ เอ้ยเบิ่งแน่ เออดี โอ้ย
นอนนอนอู่แล้วน่ะสาว
ดึงดึงดึงเขาเขาเขานอนรับป้าอยู่บ่มื้อนี้นะฮะ
รับป้าอีกแล้ว
บ่เลยอ้าย
กอดอันชี้ละ
จะพาไปตีจะพาจะพาตะโกเลยจะพาจะพาตะโก อันนั้นนั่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 น
หลายแก้มกินข้าวบ่แซ่บกินนุ่มหลายกูเก่าอีก
โบเกี่ยว
กินนุ่มหลายกูเก่าอีก
โบเกี่ยวนะลูกเห็นว่าเขานวดหน้าให้เด็กน้อยนะนวดนวดนวดอะไรมันมีแห้งเอานอนอะไรนวดหน้าได้
เหงานอนเนาะ
เออ มันมันมวนเด้
ด่าเอ้ยจักแกงหน่อไม้มาจูนอาทองกินได้เด้อจ้ะ
ช่างเด้ จังแม่นเนาะ
มันคิ้วคิ้วเธอมีอยู่แต่ว่าคิ้วเธอบ่ดำ
เขียวทุกคนยังอ่อนเนาะเด็กน้อยวะ
คนยังแดงอยู่เนาะ เห็นหรออันสั้นนั่นนะแต่เก่าก็บ่เคยเห็นเนาะเห็นเนาะเล็
อืม
มาอีก
เห็นนิ้วข่อยบ่เอาข่อย
ใส่ตอนนั้นก็คือว่าบ่ได้แพ้หยังนะ
อืม
เขาก็ต้องทดลองมันก่อนเนาะ
อืม
รอบแรกบ่ได้แพ้
เออไปล้างคิ้วใหญ่วะลูกไปล้างคิ้วใหญ่วะ
อาบน้ำบ่
เฮ้ยเอาไปอาบน้ำให้ตาใสไปลูกไป
ไปเทิง
โอ้ยกินนี่
กินนี่
องครักษ์เจ้าน่ะ
หลายโพด
น้องอ้ายอ้ายวาสนานี่
ไอ้ตูน
อ้าวยังนี่ทอดยัง
ไอ้ตูน เอาออกก่อนเออกระตุก
ทอดอะไรเนี่ยมันคลอมเครม
ทอด ทอดทอดทอดหมูกระเทียมหน้าพา
หมู หมูกระเทียมหน้าพาเหรอเนี่ย อืมทำไมมันแข็ง
ทำไม เค็มหน้าอันแม่จอยมาเองจ้า
อื ม อันนี้เกียงหน่อไม้
ชิม จักแฉบจักนัวกันกันกันไม่ได้กินเนาะ
สีมือป้าจอย
กันกะกินหน่อย
แกงซื้อบ่ แกงซื้อดิ
แกงสิกันบ่กินยำต้มนะกันกินอยู่
สบายดี
โอ้แม่จอยก็เดินสบายดี
แซ่บอยู่
ซิมก่อน
ไปตี้ไปตี้มาบ่เห็นบ่ผีเพอ
โอ้ยบ่บ่เห็นเลย
อะไรหมู หมูเขาว่าว่าเห็นไหมเหรอ
เห็นบ่เฮ้ย
จังแล้ว
ให้บอกเฮ้ย เขาคือบ่เห็น
คือได้ยินเขาว่าอยู่แล้ว
หมอหมอผ้านะ กันชิบอก ชามือไหนบ่ได้ตีเปิดไพ่มันขึ้นแล้วแจ๊ะ เมื่อไหร่ไม่ตีปิดไพ่
คืนนี้ปิดอยู่ได้คืนนี่มากับปิดไปสองเลย เฮ้ยอยากนอนแห้งดี
มาจากมุง ฮดีเอาไปบ่
ไปอะถ้าได้ช่วงเช้าจะ คือว่าเมาข้างอยู่
โอ้อยู่ อยู่ห้านพวกนอนรับอยู่ เนี่ย
เฮา
มันมีผักกินกับเนาะ
เฮามาก่อน
คือว่าเขาเห็นคือว่าได้ยินเสียงไห้เสียงยัง แม่นบ่เหรอว่าเองไม่จัก
เฮ้ย
คือบ่ได้ยินหยังบ่มาก็สมอยอยู่แล้วบ่ได้มีหยังนะ ตื่นแต่อันเสาอันก็ได้อันบ่อันเตียงอันได้ มันก็คือคนนั่งเที่ยงโค้งเบิ่งบ่แม่นอันนั้น
อืมนั่นเนาะ
มีแต่มันตื่นอันแม่แล้วนะมาดิ่นน้ำมัน
เอ้า เฮานอนอยู่กับอีนางอีนางก็จนตื่นได้
เมื่อ เมื่อ
ตู้เป๊ะมื่อนี้แล้ว
อืม
ผมหันได้พากันนอนอยู่แบบ เพิ่นย่างเข้ามาทางนั้นแหละ
เราไม่เล่นเนาะ
เออเอ้านอนทั้งแม่ทั้งลูกเนาะนี่ว่าอีนางตื่นยุกเหรอเขาก็ตื่นนะเออ เอ้าเนาะเฮ้ยสิบ่ตกใจนอนอยู่แบบว่าคนคนว่าทางดัง
หืม ป้าจอยไปหาน้อย อืม
ไปหาน้องใหม่แต่ว่าข่อยบ่ได้ไป ไปแล้วพอดีพ่อข่อยหามากข่อยเอานะ
อืม
หมักบวกก็มีแต่หมากน้อยฉันนี่นะ
บางน้อยได้ค่ะ
หลายหลาย
เนาะแกงจะเบิดหมากแล้ว
สามปมือปมือได้เลย
อืม
รุ่นนั่นน่ะมันเบิดแล้วเลยช่วยไปขายเบิดแล้ว ไปเอาได้ดอกย่าง ชกะมันใหญ่สักหน่อยเอามาพัดกินนะครับได้กันนะ
ผัดไทยเนาะ
เออใช่ประตูแล้วนอนกลุกใจให้ลูกนี่
เป๊ะ
มา
โอ้
นอนขมุกใจให้ลูกตื่นไหมตื่นไหมตื่นไหม
หายแต่ตอนเดียวหายแต่ตอนเราตื่นนะแล้วตื่นเป็นตู้แล้ว
บอก
เออ
มึงว่าน่ะว่าบ่แม่นดานตัวเหียกตื่น
ไอ้ล่าคือกี่ข้านฮะลูกหืม อืม อืม อืม
ก็คือนอนหลายให้ลูก ตื่นไหม
กินแกงหน่อไม้เนาะพ่อแม่เนาะหน่อไม้ยังหน่อไม้บงบอน
น้ำอะไร
ไม่ไรบ่
ขมบ่ น้ำเดียวนึงนะ
ทีมคุม
คมน้อยนึงนะ
ว่าเอาแกงจืดได้มันก็บ่ได้แซ่บได้หน่อไม้นะ
อืม
มันเป็นแบบชุแบบบ่มีรสชาติ
อืม
เอาเรื่องมาใส่
ดี
งืมหน้าเลย พอมา บักหลายหมากนะเป็นพาเพื่อนเดียวนะ
เป็นยังโต๊ะ เบิ่งของงามเบ้า
กินข้าวเด้อ
มาเบิ่งของงาม อ๋อ
เอ้าแต่หึงหมูเห่าแล้ว
ยักหน่อยสิไปอาบน้ำมั้ง
เออยังไงยังไงตื่นอาบน้ำเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 
เออ เออเออนี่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 
ยังไง
นี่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  อันนี้นี่นี่นี่ไปอาบน้ำไหม
ไปอาบน้ำไป
อาบน้ำก็ไม่จอยเด้อ
โอ้ย
อืม
ตื่นนะตื่นก่อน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 
ตื่นนะแม่อย่างไรตื่นนะอยากกินอะไรฮะ
ตื่นนะแม่
อ่ะเยี่ยม
ตื่นนะแม่เฮ้ย นอนเบิดมือเท่าคำเฮ้ยตัวจะไปนอนเวลาอะไรเฮ้ย บ่แมลงกระหยอกพ่อวุ้นอ้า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 
เออ
แล้วได้รับไปนอนพ่อบุญกับบ่
ไปรถหามกันรถอุ้มกันรถ
ดิดิดิเด้ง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  เดี๋ยวช่างเห สายช่างเห
เป็นไง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคำแล้วจะท่องก็จะได้จบคลิปแล้วเนาะ
โอ้ย
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสะท้องคือเก่า ไปแล้วสบายดีเด้ออ๋อสบายดีอ้าปากกว้างค่ะ สบายอีหลีนี่ สบายอีหลีวาสนานี่หาว
สบายดีครับลูก
สบายดีพา
สบายดี
พี่เลี้ยงพาน้องรับ